สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ คนไทยไกลบ้านช่วงนี้คือช่วงกฎหมายต่างแดนนะคะ ดิฉันก็ยังอยู่กับคุณรสลินปัทมคันทิน ซึ่งเป็นทนายความสาวนะคะ จบที่อเมริกา เพราะฉะนั้น คุณรสลินเนี่ยจะช่วยคนไทยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่เข้าใจ เพราะถ้าจะไปคุยกับคนอื่น เขาคิดสตังค์ เป็นนาทีนะคะทนาย แต่ว่าน้องรสลินเขาช่วยสังคมไทย มีอะไรเขาจะให้คำแนะนำนะคะสำหรับวันนี้ มีคนถามมาเยอะเกี่ยวเรื่องสมมติ re-entry อเมริกานี้สมมติมี green card เกินปีแล้วไปอยู่เมืองไทยเกินปีเนี่ย เขาจะกลับมาได้อีกไหม เขาจะ question ไหมหรือเขาควรจะทำยังไง ถึงจะปลอดภัยที่จะกลับเข้ามาอีกค่ะ
ค่ะ ก็ทุกคนรู้ว่าใบเขียวนี่ก่อนจะขอได้นะคะ
ยากมาก
ยากมากก็เหมือนกับทองนะคะ ที่เราต้องต้องรักษาดูแลค่ะ ก็คือถ้าเราจะออกนอกประเทศแล้วรู้รู้อยู่แล้วนะคะก่อนที่จะไปว่าเราจะอยู่เกินหนึ่งปี หรืออาจจะอยู่เกินหนึ่งปีนะคะ แนะนำว่าทำ re-entry permit
อ๋อทำไว้ล่วงหน้าก่อนไปใช่ไหมคะอ๋อ
re-entry ใช่ เพราะ re-entry permit ทำได้ในสหรัฐได้ที่เดียวค่ะ
อ๋อ
นะคะในวิธีการที่เราทำ re-entry permit มันก็มีฟอร์ม ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของ U S C I S dot gov นะคะ พิมพ์เข้าไปได้ re-entry permit นะคะ
อือฮึ
กรอกเอกสารแล้วเขาจะให้เราบอกว่าจะไปเดินทางออกประเทศเมื่อไหร่ คิดว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วก็อยากจะรับ re-entry permit ที่ไหนคุณเราเลือกได้เราจะเลือกว่าเราอยากจะขอรับที่สหรัฐให้เขาส่งมาที่ไปรษณีย์ที่อยู่ที่สหรัฐ
อ๋อค่ะ
หรือเราจะขอให้ไปรับที่สถานทูต
อืม
อเมริกันที่เมืองไทยค่ะ ด้วยเราเลือกได้ว่าอยากจะไปรับที่เชียงใหม่หรือที่
สมมุติว่าเราขอทำทำเรื่องขอ re-entry แล้วเนี่ย แล้วก็เราเราขอไว้ล่วงหน้าได้เลยใช่ไหม
ต้องขอไว้ล่วงหน้าค่ะ
เวลากลับไปเราก็เอาของเราไปด้วย
ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วที่คนที่ขอคือเขาอยากจะเดินทางเขาไม่อยากรอให้รับสมุด
ใช่
เพราะมันใช้เวลานานใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
เลยไม่เป็นไรเรากรอกเอกสาร เราเราอยู่ที่นี่
อืม
ต้องอยู่ที่นี่จนถึงเขาเรียกให้ไปพิมพ์นิ้วมือ
อ๋อ ต้องพิมพ์นิ้วมือก่อน
พอพิมพ์นิ้วมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางได้
แล้วก็ถูกต้องเลยเหรอ เราก็ถือเอกสารไป
ก็คือ เอกสารยังไม่มีนะคะแล้วก็เราก็ต้องรอให้เขาส่งเอกสารตามที่เราได้เลือกในแบบฟอร์มค่ะ
อ๋อ
ว่าเราจะรับที่สถานทูตที่เมืองไทย
อ๋อโอเค
หรือเราจะให้เขาส่งสมุดมาที่ที่บ้านของเราที่อเมริกานะคะ บางคนก็ให้ส่งเขากลัวว่าไปสถานทูตอาจจะยุ่งยากแต่บางทีปกติเขาก็มีญาติมีครอบครัวอยู่ที่นี่เขาก็ให้ส่งไปที่บ้านของญาติ
ใช่
แล้วก็พอญาติได้รับสมุดก็อาจจะส่งไปทางไปรษณีย์ทางไปรษณีย์
ส่งไปให้เขาที่อ๋อเข้าใจค่ะ
อ่าแต่ถ้าเราไปเอาที่เมืองไทยก็ได้ค่ะ พอเขาอนุญาต ถ้าเราได้สมุดใบนี้แล้วนะคะ เราอยู่นอกประเทศได้สองปี
อ๋อค่ะ
นะคะ ถ้าอ่าภายใน สอง ปีนั้นที่มี re-entry ก็เดินทางกลับเข้ามาได้นะคะ ถ้าเชิญเดินกลับถ้าคิดว่าจะอยู่ต่อใช่ไหมคะเราสังก็แนะนำเดินทางกลับเข้าประเทศก่อน ภายใน สองปี
เรามาทำ re-entry ใหม่
มาทำ re-entry ใหม่ขอได้อีกค่ะ ถ้ามีเหตุผลที่จะขอได้
อ๋อ
เพราะว่าที่เป็นห่วงก็คือว่าเหตุผลที่รัฐบาลให้ใบเขียวคน ก็ถือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในอเมริกา
ใช่
ไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยว
ถ้าถือถ้าถือใบเขียวแล้วไปอยู่แต่เมืองไทย เขาก็บอกว่าเราเอาไปทำไมใบเขียวใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ ก็ให้คนอื่นไป แล้วเขาก็จะถือบางคนที่ตัดสินใจว่าอยากจะแค่มาเยี่ยม เพราะมีบางคนเขาขอใบเขียว เพราะว่าอาจจะขออ่าวีซ่าท่องเที่ยวไม่ได้
อืม
แต่บางทีญาติก็อาจจะขอใบเขียว แต่คนนั้นก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ เลยบางคนที่มีใบเขียวแล้วที่อยากจะได้วีซ่าสิบปี เพื่อมาเยี่ยมเฉยๆใช่ไหมคะ บางคนก็แลกเปลี่ยน
อืม
มันก็ไปที่สถานทูตอาจจะคืนใบเขียว แล้วก็ขอสมัครขอเป็นวีซ่าสิบปีนะคะอ่าแต่ถ้าถ้าคุณจะเข้าออกจริงๆ อาจจะมีเหตุการณ์เหมือนกับบางคนอาจจะเป็นอายุยังอยู่มหาวิทยาลัย บางคนเขาขอให้ลูกก่อนใช่ไหมคะ แต่ลูกเขายังมาอยู่ที่นี่ไม่ได้
อืม
นะคะ ก็อาจจะขอ re-entry ให้เขาเรียนให้จบแล้วก็กลับมา
อ๋ออย่างนั้นก็ได้
ที่อเมริกาค่ะ
คือหมายความเขาได้กรีนคาร์ดก่อน แต่เขายังต้องอยู่เมืองไทยต่อ
ใช่ก็อาจจะไปขอเป็นอยู่ชั่วคราวเฉยๆถือว่าอยู่ชั่วคราว
ก็ขอเป็น re-entry อ๋อ อืม
ถ้าเราคิดว่าจะอยู่ที่เมืองไทยเลยเขาไม่ให้ re-entry เรา
ใช่อ่า
แต่ถ้าเรามีจุดประสงค์ที่จะอยู่แค่ชั่วคราวเพื่อทำธุระให้เสร็จ เหมือนกับบางคนต้องรีบใช่
แต่มันเกินปี
แต่เกินปีก็ทำอันนี้ก่อนนะคะคุณจะได้ไม่มีปัญหาในการเดินทางกลับเข้าประเทศ
อืม
แต่ต้อง make sure ด้วยนะคะว่าใบเขียวของคุณยังมีอายุค่ะ เพราะถ้าใบเขียวของคุณหมดอายุ อันนี้ก็เป็นปัญหา <laughs> อีกอันหนึ่งค่ะ ใบเขียวต้องมีอายุนะคะ ในการที่เราขอ
อันนี้ก็เป็นข้อข้อมูลที่ดีนะคะสำหรับคนที่บางทีมีมีกรีนคาร์ดแล้วอะไปถึงเมืองไทยจะทำ business อยู่เมืองไทยต่อ ก็ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไป
ใช่
ปีหนึ่งนี่มันเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
พอถึงเวลาก็เขาไม่ให้เข้าเลยใช่ไหมถ้าไม่ทำ re-entry
ก็มันไม่ใช่ มันก็ <laughs> มันก็ตอนนี้กฎหมายมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอ่ารอสันเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาตรวจที่เมืองไทยหรือเปล่านะคะอันนี้รอสันตามที่ฟังฟังมานะคะ
อืม อืม
บางคนอยู่เกินหนึ่งปีแต่ใบเขียวยังมีอายุอยู่ใช่ไหมคะ บางทีก็กลับเข้ามาที่ด่านก็อยู่ขึ้นกับดวง ว่าเขาจะถามมันไม่ถามใช่ไหมคะ อันนี้ที่พูดก็คือเพื่อ safe ทำเอกสารไว้ให้
ใช่
safe เราไม่รู้ว่า
อ่า
เราจะโชคดีไม่ดีโดนเรียกตัวหรือเปล่านะคะเลยถ้าจะทำให้ถูกต้องคือขอ
ใช่
re-entry ก่อนอ่าถ้าคุณอยู่เกินหนึ่งปีแล้ว
อืม
คุณก็ต้องไปสถานทูตแล้วขอวีซ่านะคะ ถ้าคุณคิดว่าจะมีปัญหาใช่ไหมคะ สมมติว่าอยู่เกิน อยู่
แล้วสถานทูตเขาจะให้เหรอ
เกิน เขามีเขาเรียกว่า เอส บี วัน Visa นะคะ เป็น returning resident visa แต่คือต้องมีเขาไม่ได้ให้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าไปขอแล้วเขาก็ให้เลย คือต้องมีเหตุผลว่าเหตุผลที่อยู่เกินหนึ่งปีอ่ะมันเรา control ไม่ได้ สมมุติว่าเราไปอยู่เมืองไทย ไปเที่ยวติดโควิด นอนอยู่ในโรงพยาบาล ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ออกมาไม่ได้ อย่างนี้อ่ะเป็นเหตุผลที่โอเค เขาอาจจะให้เรา
หรือว่าเกิดญาติป่วยหนักป่วยเรื้อรังต้องดูแลก็ยังทิ้งมาไม่ได้อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ไม่แน่ใจค่ะอันนี้ก็อยู่ขึ้นกับเขาจะพิจารณาว่ามันเหมาะสม
อย่าง
เขาก็ต้องต้องมาดูอีกนะคะจะดีที่สุดก็คือ prevent ก็ทำไว้ล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องห่วงค่ะ
ทำไว้ ก็จริงๆก็เป็นข้อมูลที่ดีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยอยู่ที่เนี่ย จะมี green card กันเยอะ
ค่ะ
บางทีก็ยังไม่ไม่พร้อมที่จะทำ citizen
ใช่ค่ะ
บางทีเขาก็ไม่อยากเป็น citizen ที่นี่เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ประเดี๋ยวจะมีที่ทางเมืองไทยไม่ได้อะไรทำนองนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการทำ re-entry ไว้นี้ปลอดภัยทุกทาง
ค่ะ ถ้าจะอยู่เกินหนึ่งปี ถ้าคุณคิดว่าไปอยู่ไม่อยู่หกเดือนอะไรอย่างนี้หรือสี่เดือนมันก็โอเคไม่จำเป็น แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจหรืออาจจะสองจิตสองใจว่าจะกลับเมืองไทยหรือเปล่าหรือจะอยู่ที่นี่ก็ทำไว้ก่อน
อ๋อ
จะได้มี option ค่ะ ไม่ต้องมาเดือดร้อนทีหลัง
แต่ถ้าเป็น American citizen ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเข้าไทยก็ออกไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะทำ re-entry เนี่ยนะคะ มันราคามันแพงไหมคะ
ก็
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเขาเข้าเว็บไซต์ไม่เป็นเนี่ย จะรบกวน น้องรสลินทำให้ไหมคะเราคิดตังค์ตามราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณมีลูกหลานนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นนะคะ หรือใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นนะคะ
อ่า
อาจจะมีญาติหรือเพื่อนอะไรที่ช่วยได้นะคะ เพราะว่าใบนี้มันข้อมูลมันไม่ได้มันไม่ได้กรอกยากมากนะคะ
มันทำไม่ยากเหรอ อ่า
และข้อมูลเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือก็ต้องใช้ใบเขียว ถ่ายใบเขียวให้เขาแล้วก็พาสปอร์ตนะคะอ่าเขาเรียกว่า
อืม
form ไอ สามสิบเอ็ด นะคะ ถ้าไปที่
ไอสามหนึ่ง
ค่ะ ถ้าไปที่ U S C I S dot gov นะคะ เข้าไปในเว็บไซต์แล้วมันจะมีลิงก์ที่เขียนว่า forms เราก็คลิก
อืม
forms พอคลิก forms นะคะ เราก็ไล่ลงมาจนถึงเจอ ไอ หนึ่งสามหนึ่ง application for travel document นะคะ
อ๋อค่ะ
และตรงนี้มันก็จะมี form แล้วก็มี instruction ให้เรานะคะ มันจะมีรายละเอียดกรอก
แล้วก็ทำไปตามนั้นเลย
ทำตามนั้นเลย มันก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ
อืม
อ่าถ้าเป็นข้อมูลที่เขาขอที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ไม่ต้องกรอก เราแค่กรอกข้อมูลเขาก็จะมี instruction มีรายละเอียดนะคะอ่าในค่าใช้จ่ายนะคะ มันอยู่ขึ้นกับว่าอายุของบุคคลมีใบเขียวแบบไหน อยู่แบบสถานภาพแบบไหนนะคะ
อืม
เลยราคามันแตกต่างกันนะคะ
ก็ข้อมูลรายละเอียด
ต้องอยู่ในเว็บไซต์ค่ะ
แตกต่างกันเยอะค่ะ
ในเว็บไซต์ถ้าพอเข้าไปใน ไอ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ คุณจะเห็นเลยมันจะมีอ่าคลิกได้ filing fee นะคะ where to file ก็คือยื่นเอกสารที่ไหนอยู่ขึ้นกับว่าบ้านของคุณอยู่ที่ไหน อยู่รัฐอะไร
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ เลยคุณก็ต้องดูว่าอยู่รัฐไหนนะคะ แล้วก็ พอส่งไปทุกอย่างนะคะ ถ้าจะรู้ว่าเขารับเรื่องหรือเปล่าพอส่งไปนะคะ เขาจะตอบมาในการที่เขาตัดตังของคุณ แล้วก็ส่งใบเสร็จให้มาที่บ้านคุณนะคะ ใบเสร็จนี้คุณก็น่าจะเก็บเอาไว้ เพราะว่าใบเสร็จมันจะมีหมายเลขที่คุณจะติดตามเรื่องของคุณได้นะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็ดูได้โทรไปหาเขาได้ติดตามเคสของคุณค่ะ แล้วก็หลังจะได้รับใบเสร็จก็รอใบพิมพ์นิ้วมือ หลังจากพิมพ์นิ้วมือเสร็จแล้ว คุณก็เดินทางออกนอกประเทศได้นะคะ จะต้องรอจนถึงพิมพ์นิ้วมือเสร็จค่ะ ในเวลาที่ใช้ในการพิมพ์นิ้วมือก็แล้วแต่ตามนัดของเขาค่ะ
คือสรุปแล้ว overall นี่จะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่หยาบๆค่ะ
อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่ามันมันมีอัปเดตตลอดนะคะ อยู่ขึ้นกับว่าอยู่ที่ไหน เพราะว่ามันมีหลายสถานที่ที่ดูแลเอกสารนะคะ เลยต้องดูว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ U S C I S อ่ะเขาจะมีเขาเรียกว่า case processing เราเลือกได้ว่าเราส่งเรื่องไปที่ไหน form ไอ หนึ่งสามหนึ่ง
อืม
แล้วเขาจะบอกเลยว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
อืม
เราก็จะติดตามได้อยู่นี้ U S C I S ก็ high tech นะคะ คือเขาจะให้เราเปิดเป็น account แล้วเราก็ใส่เบอร์ใบเสร็จของเราเข้าไป แล้วเขามีอะไรเขาก็จะส่งมาทางอีเมลให้เราด้วยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องกลัวว่าจดหมายอาจจะตกหล่นหายค่ะ เราก็จะติดตามได้นะคะ
ก็เรียกว่าเขาก็ปรับปรุงนะยุคไฮเทคนะ
ค่ะ
ทุกอย่างก็เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเช็คได้เอง
เร็วขึ้น ใช่ค่ะ เราก็จะติดตามเรื่องของเราได้ แล้วก็รอให้ได้ re-entry permit ค่ะ
ก็ไอ้ re-entry permit นี่รู้สึกว่าสำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆหลายคนก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ ทนายความโรสลินนะคะที่มาให้ความรู้อันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าผู้ใหญ่หรือว่าแต่ส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้ก็ทำเป็นกันหมดแล้วอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปทำตามที่ คุณโรสลินแนะนำนะคะ แล้วก็ทำ re-entry อันนั้นอย่าประมาทนะคะ
ค่ะ
กรีนคาร์ดที่มันได้ยากมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
keep เอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าอยากจะให้รับจ้างทำ re-entry permit ให้นะคะ ก็ติดต่อมาหาทาง Roslyn สอบถามได้ค่ะ นะคะ อีเมลนะคะ
ค่ะ
r p law firm at gmail dot com ค่ะ
เออได้ความรู้มากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณน้องโรสลินมากนะคะที่มาให้
ค่ะ
ข้อมูลที่ดีๆกับคนไทยด้วยกันนะคะเพราะบางทีเราก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ สละเวลามาช่วยชุมชนไทยนะคะ
ยินดีค่ะขอบคุณ
สำหรับวันนี้เราลาผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวสวัสดีค่ะ